ขาดอีกนิดเดียวจะขายถึงเป้าอยู่แล้ว เป็นแบบนี้ทุกทีทำยังไงดี มาชมคลิปนี้กัน
สวัสดีครับ ผมอาจารย์บีครับ
สวัสดีครับเทรนเนอร์บัลลี่ครับ
ครับวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันถึง สี่ อุปนิสัยของนักขายนะครับ ที่ทำให้ขายเท่าไหร่ก็ไม่ถึงเป้าหรือเกือบถึงเป้าทุกทีนะครับ มีอะไรกันบ้างเรามาพบกันครับ
แน่นอนครับในเรื่องของการขาย
อ่า
มันก็มีหลาย ๆ ปัจจัยที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จ
ครับ
หรือเกือบถึงเป้าเกือบประสบความสำเร็จ
ใช่ บางคนอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องของวิธีคิดหรือบางคนคิดว่าเป็นเรื่องของทักษะอย่างเดียว ความรู้กับทักษะ ความรู้สินค้าไม่ถึง ความรู้ในอุตสาหกรรมไม่มี แต่ว่าบางหรือว่าบางคนก็ไปโฟกัสเรื่องทักษะการขาย แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีอุปนิสัยบางอย่างนะครับที่เราสองคนเนี่ยสรุปแล้วว่าถ้ามีสี่อย่างเนี่ยขายไม่ดีหรือขายเกือบถึงเป้าแน่นอนนะครับ
อ่าฮะ
อุปนิสัยที่หนึ่งครับที่เราเห็นบ่อยๆครับสำหรับเซลล์ที่ขายเกือบถึงคืออะไรครับโค้ชบาลี
นิสัยการชะล่าใจ
เป็นไงครับการชะล่าใจ
การชะล่าใจใครเคยเป็นบ้างครับ นักขายหลาย ๆ คนผมไม่รู้นะว่าใครเคยเป็นบ้างคือ มีลูกค้าในมือมีลูกค้าที่เคยซื้อของเราอยู่แล้ว บางครั้งเราอยู่ในวงการไปเป็นสิบปี ลูกค้ารายเดิมก็จะต้อง
อ่า
repeat order เราซื้อซ้ำๆตลอดตลอดจนเราก็เริ่มรู้สึกว่าเขาเริ่มเหมือนของตายถึงเวลางบประมาณมาช่วงเวลาจัดซื้อ
เออ
ก็จะซื้อของโทรหาเราแน่นอน
ครับ
เนี่ยครับนิสัยแรกเลยที่ผมเจอบ่อยๆแล้วสุดท้ายเป็นไงครับอาจารย์บี
แล้วก็ loss ไปนะครับคือคู่แข่งที่อาจจะมีความสม่ำเสมอมากกว่าเนาะบางทีลูกค้าเดิมของเราที่อาจจะเป็น
อ่า
key account ของเราซะด้วยซ้ำแต่เห็นความเห็นใจ หรือว่าบางทีก็เห็นมันมีเครื่องลูกใหม่ที่มาแรงหรือมี Product หรือมี Service อื่นที่มันอาจจะอัปเดตกว่าเราก็ได้นะครับเนาะ
อ่า ครับจะบอกว่าไอ้ตรงเรื่องนี้ครับบางทีเวลาเราเสียอาจจะไม่ได้เสียทั้งหมดหรอกแต่บางครั้งครับสมมุติเราเคยขายอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้กับลูกค้าก้อนนี้เราโดนแบ่งเค้กออกไปสักสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมคิดว่ามีผลไหมอาจารย์บี
ใช่ก็มีผลมีผลมากนะครับ
อ่าใช่ไหมบางครั้งเราปิดยอดไปอุ้ยมันเกือบถึงอีกแล้วเนี่ยแหละเพราะมันโดนหั่นไอ้เค้กก้อนนี้เนี่ยแหละเฉือนออกไปบางๆนิดเดียวเอง
ครับ ครับเนาะหรือบางครั้งก็โชคร้ายก็ไปทั้งไปทั้งยวงเลยก็มี
อ่า โอ้ถ้าไปทั้งยวงนี้เสร็จเลย
ก็มีเหมือนกันนะครับเนาะฉะนั้นวิธีแก้ของข้อนี้นะครับก็คือว่ารักษาไข่ทองคำของคุณให้ได้นะครับโอเคสำหรับลูกค้าที่เป็นลูกค้าของเราเนี่ยความถี่ในการเข้าพบนะครับก็ขอให้ไปถึงหรือถ้าบอกว่าอาจจะไม่ได้เดินทางไปเจอเขาต่ออย่างน้อยคือผมว่าสายสัมพันธ์มันต้องถึงอ่ะ
อ่า อ่า ใช่ครับ
เอ่อตอนนี้ก็มีเทคโนโลยีมากมายนะครับบางครั้งคุณใช้ ไลน์ แมน ส่งอาหารไปบางอย่างให้เขาหรือว่าส่งอะไรบางอย่างก็ได้คือตัวอาจจะไม่ต้องไปถึงเพราะคุณเนี่ยต้องไปโฟกัสในลูกค้ารายใหม่ที่ยังต้องซื้อใจเขาใช่ไหมครับแต่ลูกค้าเดิม
อ่า ใช่ครับเคยเคยเจอไหมอาจารย์บีประมาณว่าแบบอยากจะให้เซลล์คนเนี้ยนักขายคนเนี้ยไปพบลูกค้าเพื่อจะไปเสนออันเนี้ยผ่านไปหนึ่งอาทิตย์
อืม ครับ
ยังไม่ได้ไปเลย
เอ่อชะล่าใจ
เลยแล้วพอกลับมาถามว่าเอาแล้วได้บอกติดต่อกับพี่เขาหรือยังบอกเออยังเลยถามทำไมไม่ได้ติดต่อพอดียังไม่มีเวลาขับรถไปผมก็ถามว่าแล้วไอ้เบอร์โทรศัพท์หรือไลน์ที่มีอยู่ทำไมไม่หยอดไปก่อนหยอดไปก่อนเพื่อจะได้ทำนัดแล้วก็ค่อยตามเข้าไป
ใช่ใช่นักขายเราก็ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการที่จะปฏิสัมพันธ์เพราะยังไงพอพอยิ่งคุณเป็นนักขายนานเข้านานเข้าคุณจะมีจำนวนลูกค้าที่เพิ่มขึ้นเนาะฉะนั้นในบางครั้งเนี่ยในลูกค้าเดิมที่เป็นลูกค้าคีย์ของเราเนี่ยตัวอาจจะไม่ไปแต่อย่างน้อยต้องต้องใช้
เนี่ย ใช่ครับ
ความคิดสร้างสรรค์บางอย่างเพื่อทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่ายัง keep connect หรือ keep contact กับเราอยู่
คือคนลูกค้าเดิมอะเราเหมือนแบบคุ้นเคยกันอยู่แล้วใช่ไหมคุ้นเคยอยู่แล้วบางทีอะมันมันได้เปรียบกว่าอีกนะลูกคนใหม่ๆคู่แข่งเราใหม่ๆเนี่ยจะมาเอาลูกค้ารายเดิมของเราเนี่ยหรือลูกค้าที่มีศักยภาพเนี่ยเขาต้องเอาหน้ามาเอาหน้ามาโผล่มาบางครั้งโผล่มาเดือนหนึ่งสามเดือนหกเดือนถึงจะได้ออเดอร์แต่บางครั้งของเราแค่โทรไปกิ้งเดียวลูกค้าก็อ๋อโอเคโทรมาอีกแล้วเหรอเออมีอะไรให้ช่วยอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ ครับ ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
มันง่ายกว่ากันเยอะ
ครับนะก็อย่าชะล่าใจนะครับแก้ด้วยการใช้เทคโนโลยีหรือการใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการที่จะก็
อย่าชะล่าใจ นะครับ
repeat สายสัมพันธ์อยู่
ใช่ครับ
นะครับข้อที่สองครับมีอุปนิสัยอะไรครับโค้ชบอลลี่
อ่าหลังจากชะล่าใจไปแล้วคราวนี้อย่าประมาทอย่าประมาท
นักขายที่มีอุปนิสัยประมาทเป็นยังไงครับ
อ่านักขายที่มีอุปนิอุปนิสัยประมาทก็คือเราจะเข้าไปนำเสนอเราจะเข้าไปทำการขายเราไม่ได้แบบวางแผนเอาไว้
ครับเออ
บางคนนี่ผมก็เจอบ่อยนะโดยเฉพาะนักขายที่อยู่ในวงการมานานๆหรือบางครั้งนักขายมือใหม่ก็เป็นพอจะเข้าไปขายสินค้าแต่ละครั้งครับไม่ได้เตรียมตัวไม่ได้เตรียมอะไรเลยข้อมูลว่าจะไปคุยเรื่องอะไรไม่เตรียมเกี่ยวกับเครื่องมือแคตตาล็อกตัวอย่างสินค้า
เออ อุปกรณ์อุปกรณ์สาธิต
บางครั้งคือคิดว่าแบบไม่เป็นไรเข้าไปก่อนแต่ส่วนมากผมก็เจอเจอเรื่องหนึ่งอาจารย์ไม่รู้แปลกมากเลยนักขายโดยเฉพาะนักขายมือใหม่หลายๆคนชอบเป็นคือชอบท่องไว้ในใจว่าเออเขาไม่อยู่หรอกแปลกไหมต้องขับรถไปหาลูกค้านะเป็นธุรกิจที่นักขายต้องแบบออกเดินทางไปพบลูกค้าแต่ในใจกลับคิดว่าอยู่หรือเปล่าเอออาจจะไม่อยู่มั้งเออ
อืม เออแปลก ขอให้ไม่อยู่ดีกว่า
ขอให้ไม่อยู่เออมีมีนะแบบขอให้ไม่อยู่จะได้แบบไม่ต้องนำเสนอสินค้าไงเพราะว่าเรายังไม่แม่นผมจะบอกว่าแบบโหความคิดแบบนี้คือมันมันน่าเสียดายนะครับมันมันเปลืองมันทำให้เราเหนื่อยฟรีนะครับอ่า
เออเออ ครับ ใช่ใช่ ก็ในในในธุรกิจของผมเนี่ยบอกว่าเขามีการทำวิจัยนะครับเขาเรียกว่า core core effective นะครับ core effectiveness ก็คือเขามีการทำวิจัยว่าในเงินเดือนของนักขายในแต่ละคนในแต่ละเดือนนะครับถ้าตีมาเป็นรายชั่วโมงแล้วถ้าตีมาเป็นราย visit ในการไปเจอลูกค้าแต่ละรายเนี่ยใช่ไหมครับว่าบางครั้งรวมเงินเดือน
อ่า
incentive รวมโบนัสของเราเนี่ยในการเจอลูกค้าหนึ่งครั้งเนี่ยมีมูลค่าถึงหลักพันกว่าบาทหรือ สองพันบาทต่อครั้ง
อ่าใช่ใช่ครับ
อยู่ที่ว่าบริษัท invest เงินพันสองพันให้กับคุณไปแล้วเนี่ยแต่คุณเนี่ยตอบแทนบริษัทอย่างไรบ้างถ้าคุณบอกว่าเอ้ยแบบไปแบบไปไม่เจอกลับดีใจ
ใช่ครับ ไม่เจอก็ได้เออ
หรือไปเจอแล้วก็คุยแบบสัพเพเหระคุย chit chat call อะไรเงี้ย
อ่าฮะ
มันก็ทำให้สิ่งที่เราบริษัท invest ไปก็ไม่ได้ return กลับมานะครับ
ทุกการกระทำเรามีต้นทุน
ใช่ใช่ใช่วิธีการเพิ่มตรงนี้ก็คือเพิ่มเรื่องของ
อ่า
quality นะครับก็คือคุณภาพของการเจอกับลูกค้าในแต่ละครั้งเนี่ยอย่างน้อยคือได้คุยเรื่องแบรนด์ของคุณหรือเปล่าคุยเรื่อง product ของคุณหรือเปล่าตั้งเป้าหมายเลยนะครับทุกครั้งของการที่คุณไปเจอลูกค้าเนี่ยทำให้ลูกค้าเขาเลย believe ใน product หรือแบรนด์ของคุณเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นสายสัมพันธ์มันต้องมีแน่นอนอยู่แล้วแต่ว่าอย่าลืมสอดแทรกเรื่องแบรนด์หรือว่า
อ่า
product มันเข้าไปเพราะว่าพอวันที่คุณมีลูกค้ามากขึ้นเนี่ยลูกค้าจะบอกเอ๊ะทำไมช่วงนี้น้อยใจช่วงนี้ไม่เห็นมาหาฉันบ้างเลยแต่ของมันดีเสียจนเปลี่ยนไม่ได้เขาติดแบรนด์เราไปแล้วนะครับเนาะอะไรเงี้ยครับ
ครับ ก็อย่าลืมเตรียมตัวให้ดีๆ อุปกรณ์มันต้องพร้อมอะครับ ไม่ว่าลูกค้าเราจะมีโอกาสเจอคนผู้ตัดสินใจหรือไม่เจอก็แล้วแต่
ครับ
แต่ในกระเป๋าเราต้องพร้อม ไม่ว่าจะเป็นแล็ปท็อป จะเป็นแคตตาล็อก เป็นเอกสารอะไรก็แล้วแต่ ควรจะมีให้พร้อม เพราะถึงเวลาเราไม่รู้หรอก อยู่ดีเกิดเดินเข้าไปกะไม่เจอ
ครับ ครับ
ดันเจอพอดี
และจริงๆผมว่าจากที่ผมเนี่ยเป็น sales trainer แล้วก็ coaching นักขายหลายคนเนี่ยเห็นเลยว่านักขายที่ขายดีครับจะมีการเขาเรียกว่าวางเขาเรียกว่า route ของการขายของเขาว่าเขาจะไปจังหวัดนี้จะไปเจอลูกค้ารายนี้เขาจะไปคุยกับคุณลูกค้า A ด้วยสินค้ารายนี้ ลูกค้ารายนี้กำลังติดปัญหาเรื่องประสิทธิภาพ คนนี้ติดปัญหาเรื่องราคา คนนี้ติดปัญหาเรื่องคู่แข่งเขาจะมีโจทย์ของลูกค้าในแต่ละรายเขาจะได้เตรียมถูกว่าลูกค้ารายนี้เขาจะ handle ด้วย material อะไร ข้อมูลอันไหน กราฟตัวไหน สไลด์ PowerPoint แผ่นไหน
อืม
สาธิตอะไรนึกออกไหมคือเขาคิดวางแผนได้
ครับ เขาคิดไว้หมดแล้วอ่า
คิดไว้หมดแล้วนะครับเนาะโอเคบางคนอาจจะบอกปวดหัวจังมาคิดวางแผนอะไรครับแต่ผมจะบอกว่าการวางแผนที่ดีทำให้คุณประหยัดทั้งเวลาและต้นทุนคุณมากๆนะครับแล้วเซลล์ที่เติบโตก้าวหน้าก็จะเป็นเซลล์ที่คิดวิเคราะห์และวางแผนได้เป็นพฤติกรรมที่สามนะครับ
พฤติกรรมที่สามอันนี้แน่นอนครับอย่างที่บอกเราต้องเก่งขึ้นดีขึ้นทุกๆปีนะครับเราในฐานะนักขายเพราะฉะนั้นอุปนิสัยหนึ่งที่ทำให้เราไม่เติบโตไปถึงไหนก็คือการที่เราไม่พัฒนาตัวเองครับ
ด้านความรู้ต่างๆเนาะ
ใช่ครับเป็นนักขาย
ในการเป็นนักขายเราต้องพัฒนาความรู้ด้านไหนบ้างครับครับ
อย่างแรกเอาแบบง่ายๆสุดเลยคือเรื่องของ Product ถามว่าทุกวันนี้เรารู้เราเก่งในสินค้าของเราเชิงลึกมากขึ้นหรือยังเราเก่งพอที่จะแบบว่าสามารถนำเสนอสินค้าแล้วก็ทำให้ปิดการขายกับลูกค้าได้หรือยังอ่าเพราะถ้าเกิดข้อมูลไม่เยอะอาจารย์บีคิดว่าเวลาเจอสินค้าขายยากๆแล้วคนต้องการข้อมูลเยอะๆแล้วเราไม่แน่นเขาจะซื้อเราไหมอาจารย์บี
ครับ ก็ไม่ไม่ซื้อแล้วเราเองก็รู้สึกโน้มน้าวแบบไม่มั่นใจ
อ่าใช่ไหมสิ่งที่มันสำคัญคือเราขายไปแบบลูกค้ายังเห็นเราปากสั่นอยู่เลยอะลูกค้าก็รู้สึกเลยว่าทำไมดูกังวลกังวลจังเลยเนี่ยครับอันแรกจะเป็นเรื่องของ
ใช่ใช่ใช่ ใช่
Product
ครับ
อ่าอันที่สองเป็นอะไรดีอาจารย์บี
เป็นเรื่องของคู่แข่งนะครับเนาะเป็นเรื่องคู่แข่งว่านักขายก็จะมีสองอย่างอันที่หนึ่งก็คือไม่
อืมใช่ครับ
believe ในสินค้าหรือ product ของตัวเองเลยให้คุณลองถามตัวเองว่าอย่างเช่นตอนนั้นผมเป็นเซลล์แล้วก็ขายผลิตภัณฑ์ยาทางยาใช่ไหมครับผมเนี่ยถามตัวเองว่าถ้าคนในครอบครัวผมเนี่ยเจ็บป่วยไม่สบายด้วยโรคโรคนี้ผมจะให้คนในครอบครัวผมรับประทานยาตัวนี้หรือเปล่าซึ่งคำตอบมันคือแน่นอนฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณ believe ขนาดนั้นเนี่ยเวลาขายคุณก็จะเข้มข้นนะครับแต่กลับกันบางคนก็รู้สึกว่าไม่ believe เลยแล้วก็ไม่รู้จักคู่แข่งเลยนะครับคุณต้องรู้จักข้อมูลของคู่แข่งในตลาดด้วยประเภทแรกคือเออ believe มากๆจนแบบของฉัน
Believe มากๆไม่มีใครมาแย่งเราได้แน่นอน
เออของฉันคือดีที่สุดหลับหูหลับตาปิดหูปิดตาเหมือนเขาเรียกว่าลูกฉันดีที่สุดอะไรประมาณนี้นะจนคุณแบบว่ามันรัก
อ่า
product เสียจนแบบว่าเข้าข้างตัวเองเอาง่ายๆเถอะอะไรเงี้ยขอให้คุณแบบว่าโอเครักก็ส่วนหนึ่งแต่อย่างน้อยก็
ใช่ครับ อย่าลืมศึกษาด้วยว่าตอนนี้คู่แข่งเขาวางแผนมายังไงเขาเอาอะไรกำลังมาตีอยู่อย่าลืมนะครับยิ่งสูงยิ่งหนาวเราอยู่ในตลาดมันมีคนอยากจะมาโค่นเราอยู่ตลอดเวลา
เออศึกษาคู่แข่งด้วยว่าเป็นยังไง เออ ใช่ใช่ ใช่ใช่แต่ทีนี้ด้านคู่แข่งเนี่ยก็ขอให้แบบเหมือนเรามองเขาด้วยหางตาอย่าอย่าแบบว่าอย่าไปจับจ้องเขาทุกฝีก้าวเพราะมันจะทำให้คุณแบบไม่เป็นอันทำมาหากินอะแต่ว่าแค่พอรู้ว่าเขากำลังทำอะไรอยู่เนาะแต่ว่าไม่ไปถึงกับเฝ้านะครับอันที่สามนะครับสำคัญเหมือนกันคือความรู้ด้านอะไรครับ
อ่า ครับ อ่าในฐานะที่เป็นนักขายบางครั้งเราพอเป็นนักขายเนี่ยเราเริ่มได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าสิ่งที่ลูกค้าคาดหวังจากเราแน่นอนครับคือประโยชน์ที่เขาจะได้เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราควรจะต้องรู้และก็
ครับ
ในการพูดคุยกับลูกค้าเพื่อตั้งสร้างมูลค่าของเราก็คือความรู้ในด้านของอุตสาหกรรม เราทำในอุตสาหกรรมอะไรอยู่เทรนด์ของธุรกิจนี้ของอุตสาหกรรมนี้กำลังจะเป็นไปในทิศทางไหน
อ่า ครับ
แล้วเวลาที่เราจะทำให้ลูกค้าอยากจะซื้อกับเรา เราจะไปช่วยเขาได้ยังไง ถ้าเกิดเราไม่รู้ภาพรวมของตลาดเลย เรายังแบบขายในสิ่งที่มันไม่ใช่เทรนด์ที่ทำให้เขาเติบโตครับอาจารย์บี
ครับ
คิดว่ามันจะขายได้ไหม
ก็คงจะยากยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าตอนนี้ผมอยู่ในธุรกิจยาในธุรกิจยาก็จะมี cycle ว่าไอ้ยาตัวไหนอยู่ในบัญชียาหลักแห่งชาติยาตัวไหนไม่อยู่ในยานอกบัญชีอะไรเงี้ย process การจัดซื้อของธุรกิจนี้เป็นยังไงอะไรประมาณนี้ครับเนาะแล้วทีนี้ตอนนี้ผมทำอยู่ในธุรกิจ
อ่า ครับ
training ในการทำ training ก่อนที่เขาจะจัดซื้อเนี่ยก่อนที่ฝ่ายบุคคลจะจัดซื้อก็จะมีการทำเขาเรียกว่า training roadmap ทำ training survey มี season ของเขามี cycle ของเขาเนี่ยฉะนั้นนี่คือความรู้ในอุตสาหกรรมว่าอุตสาหกรรมเขาเป็นยังไงกว่า process การซื้อการจ่ายไม่ว่าจะเป็น process การวางบิลการจัดซื้อการตัดสต็อกอะไรเงี้ยมีวิธีและมีรูปแบบในการซื้อการขายกันอย่างไรเนี่ยนักขายที่ดีต้องศึกษาตรงนี้ด้วยเช่นกัน
ใช่ใช่เราต้องรู้หมดครับว่าตอนนี้สินค้าแต่ละตัวไหนวัตถุดิบตัวไหนที่มันกำลังจะเริ่มตกเทรนด์กำลังจะเป็นเทรนด์ใหม่เข้ามาอย่างเงี้ยเราก็ต้องเอาเข้าไปนำเสนอละ
ครับ อ่าใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
ถูกไหมทุกธุรกิจที่ผม consult มาเจอหลาย ๆ ที่เลยทั้งเป็นวัสดุก่อสร้างเป็นแม้แต่แบบเกี่ยวกับเคมีภัณฑ์หลาย ๆ อย่างครับมันจะมีเทรนด์ของมันอยู่เพราะงั้นไม่ใช่ว่าเราตะบี้ตะบันเอาแต่ของที่มันจะตกเทรนด์ไปขายให้ลูกค้าอย่างเงี้ยครับมันสร้างความเชื่อมั่นไม่ได้นะครับ
ครับ แล้วบางทีการที่เราบอกอัปเดตเทรนด์แล้วเอาความรู้ใหม่ๆเนี่ยหรือเอาความรู้ที่อัปเดตไปบอกลูกค้าเนี่ยก็เป็นการ add value ของเราเป็นการสร้าง trust กับลูกค้าของเราได้ด้วยนะครับเนาะ
ใช่ใช่ครับโลกทุกวันนี้อยู่ในยุคดิจิตอลเพราะว่าผมก็มีนะช่วงประสบการณ์ที่ผมผ่านมาเลยเขากำลังจะเปลี่ยนเข้าสู่ระบบดิจิตอลหมดแต่เรายังเอาระบบอนาล็อกไปขายอย่างเงี้ยมันก็ทำให้ลูกค้าคือไม่ไปไหนอยู่แล้วลูกค้ารู้สึกว่าเราไม่มีความรู้ไม่มีความเขาเรียกว่าความสามารถหรืออะไรที่แบบจะเข้ามาช่วยพัฒนาเขาได้
ใช่ ใช่ งั้นอุปนิสัยที่สี่นะครับคือเรื่องของการหลุดโฟกัสครับเป็นไงครับหลุดโฟกัสครับ
หลุดโฟกัสนี่ส่วนมากจะเจอกันค่อนข้างบ่อยพอสมควร
เคยเป็นเคยเป็นตอนเป็นนักขายแรกๆก็เป็นเหมือนกันนะครับ
จะไปหาลูกค้าแต่พอดีแม่ดันขับผ่านเซ็นทรัลสักหน่อยนึง
เอาแวะสักหน่อยนึงกาแฟสักแก้วแล้วกันนะ
เอาแวะซะหน่อย อ่ากาแฟสักแก้วหนึ่ง
หรือบางทีคนที่เป็นเซลล์ต่างจังหวัดเอ้ยขับออกกรุงเทพเอาแวะก๋วยเตี๋ยวร้านนี้หน่อยละกันนั้นเล่นเช็คเมลเช็ค
อ่า
Facebook หน่อยนึงละกันหน่วยนาฏกว่าจะไปถึงที่หมายหรือไปถึงโรงงานหรือไปถึงบริษัทลูกค้าพอไปถึงเป็นไงครับปิดไปแล้ว
อือหือ ปิดไปแล้วกลับบ้านไปเรียบร้อยแล้วอ่า
เออกลับบ้านไปเรียบร้อยพอมีอุปนิสัยแบบนี้บ่อยๆเนี่ยก็คือบอกว่าชอบแวะครับเนาะสิ่งที่มันควรจะเป็นคือไงครับปอลลี่
ก็คือถ้าเราต้องการจะประสบความสำเร็จอะครับผมจะบอกอย่างนี้ว่าคนเราอะเวลาที่จะพักผ่อนหรือเวลาที่จะใช้ชีวิตแบบชิลๆอะมันมันยังมีอีกเยอะแต่มันจะทำได้ต่อเมื่อเคยไหมแบบอยากนอนหลับแต่นอนหลับโดยที่กระสับกระส่ายมันก็เลยทำให้เวลาที่เราจะพักไม่ไม่มีความสุขหรอกบางทีคุณแวะเช็คอินร้านกาแฟสวยๆน่ารักน่ารักทั้งที่รู้อยู่ไกลๆว่ากำลังจะไปไม่ทันลูกค้ารายนั้นน่ะถามว่าคุณมีความสุขไหมล่ะเพราะงั้นวันนี้สิ่งที่เราสำคัญมากกว่าก็คือวันนี้เป้าหมายของเราคืออะไรบางทีเรามีวันหยุดอยู่แล้วในการทำงานเราก็ไปใช้ตอนนั้นแต่มันทำให้เราสามารถหยุดได้แบบสบายใจกว่าแถมเงินก็ได้เป็นกอบเป็นกำด้วย
ใช่ครับก็ฝากไว้ก็คือว่าถ้าคุณตั้งเป้าจะทำอะไรทำให้เสร็จก่อนจะไปเจอลูกค้าเจอให้เสร็จก่อนเหมือนกันนะครับแล้วอุปนิสัยเนี่ยติดมาในรายเดือนเหมือนกันนะต้นเดือนจะชิวๆจะนุยนาด ไม่เอาปิดการขายให้ได้ก่อนถึงยอดให้ได้ก่อน achieve ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ได้ก่อนวันที่ยี่สิบคนอื่นกำลังวิ่งเริ่มหายอด
คนเริ่มหายอดเลย
คุณปิด
คนอื่นเพิ่งเริ่มทำงาน
ปิดเรียบร้อยแล้วคุณ achieve เรียบร้อยแล้วคุณชิลๆแล้วคือคุณ active ตั้งแต่ต้นเดือนขอให้คุณแบบว่าเลือกที่จะทำงานตั้งแต่ต้นเดือนนะครับขยันก่อนทำก่อนนะถึงเส้นชัยก่อนแล้วค่อยไปชิลอย่าแบบว่าเอ้ยชิลก่อนอะไรเงี้ยซึ่งผมว่าสุดท้ายเนี่ยมันเป็นความก็กลับไปข้อที่หนึ่งคือความชะล่าใจและความประมาทคือสุดท้ายมันก็จบด้วยคำว่าเกือบถึงนี่ไงก็เป็นสี่อุปนิสัยนะครับที่เราฝากให้กับทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องความประมาทความชะล่าใจนะครับแล้วก็ไม่ศึกษาความรู้นะครับ
อ่าไม่พัฒนาตัวเอง
เออไม่พัฒนาเองแล้วก็อันที่สี่ครับคือการหลุดโฟกัสนะครับเพื่อนๆคนไหนดูคลิปวิดีโอนี้อยู่แล้วมีข้อใดข้อหนึ่งนะครับพยายามดีดมันทิ้งออกไปนะครับแล้วก็เชื่อมั่นว่าเราจะเป็นนักขายที่ขายได้เกินเป้าปิดยอดขายตั้งแต่ได้ตั้งกลางเดือนหรือตั้งแต่วันที่ยี่สิบต้นๆก็ปิดยอดขายกันได้แล้วแน่นอน
อ่าแล้วก็ไปพักกันแบบชิลๆอ่าใช้เงินอย่างมีความสุข
อ่านะครับ ใช่ใช่แล้วก็ดูคนอื่นวิ่งไล่ล่าหายอดกันแบบช่วงโค้งสุดท้ายนะครับแต่คุณชิลไปแล้วนะครับเนาะนะครับนะก็ขอให้ทุกคนขายดิบขายดีเฮงๆรวยๆทุกคนครับสวัสดีครับ
เรานั่งจิบกาแฟกัน อ่า สวัสดีครับ
ดูคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อให้คุณไม่พลาดทุกคลิปที่เป็นความรู้ดีๆจาก BeyondTraining นะครับท่านสามารถเข้าไปรับชมวิดีโอตอนอื่นรวมทั้งความรู้อีกมากมายนะครับของ BeyondTraining ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท beyond training ดอท in ดอท ที เอช ครับ